สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ประจำวันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องครับวันนี้หัวข้อที่เราจะอธิษฐานด้วยกันก็คือคำอธิษฐานที่เติมไฟให้ใจที่อ่อนแรง เมื่อเปรียบเทียบกับหลายปีที่ผ่านมานะครับผมเชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบ คงเป็นปีที่เราทั้งหลายที่จะต้องเฝ้าระวังตัวยิ่งกว่าปีไหนๆพอเริ่มต้นจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เราจำเป็นต้องใช้ชีวิตที่ติดแหงกอยู่กับบ้าน มีการจำกัดการเดินทาง คำสั่งในการตรวจหาเชื้อ และอัตราผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้น พี่น้องครับ ตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เราทั้งหลายต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ท่ามกลางโควิด สิบเก้า และหลายคนจึงรู้สึกอ่อนแรงลง ในวันนี้พี่น้องมีความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านหรือไม่ อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพของตัวท่าน หรือคนที่ท่านรัก หรืออาจจะเป็นการรู้สึกเหินห่างจากใครบางคน ที่เราทั้งหลายอยากจะมีโอกาสที่จะร่วมสามัคคีธรรม มีความสัมพันธ์ และกลับสู่สภาวะปกติอีกครั้ง หรืออาจจะเป็นความเหน็ดเหนื่อย ที่เราทั้งหลายอยากจะได้รับความสดชื่นและกำลังใจ หรือบางท่านอาจจะอยากต้องการที่จะหยุดบางสิ่งบางอย่างและพัก แต่ในวันนี้มีพระเจ้าเท่านั้นครับ ที่จะสามารถเติมเต็มความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยของเราทั้งหลาย และพระเจ้าต้องการจัดการความอึดอั้นตันใจของเราจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้เราจะมาอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะช่วยฟื้นฟูแรงใจให้กับเราทั้งหลายด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งให้เราอธิษฐานเผื่อความเหน็ดเหนื่อยที่เรากำลังเผชิญ ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบแปด บอกกับเราไปว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก พี่น้องครับ เมื่อผมอ่านพระคำของพระเจ้าตอนนี้ที่เราคุ้นเคย หลายครั้งก็รู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก เพราะเวลาที่มีความเครียดเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ได้เตือนใจให้กับเราทั้งหลายที่จะแบ่งเบาภาระหนักของเราไว้ที่พระเจ้า เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้หยุดพักลงเสียบ้าง ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราในยามวิกฤตที่เรากำลังเผชิญ ให้พระองค์ทรงดูแลเรา และให้เราที่จะสามารถวางภาระหนักทุกอย่างในใจของเรานั้น มอบไว้ที่เบื้องพระบาทของพระองค์ ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะช่วยเราครับ ให้เราทั้งหลายได้พักจากความเหน็ดเหนื่อยที่เรากำลังเผชิญด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่สองให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะฟื้นฟูจิตวิญญาณที่อ่อนแรงของเราทั้งหลาย ในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อสามได้บอกกับเราไว้ว่าพระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนพระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ พี่น้องครับทุกครั้งที่ได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนกำลังถูกน้ำเย็นที่ชำระ ร่างกายและจิตใจให้สดชื่นขึ้น จากความเหน็ดเหนื่อยจากความตึงเครียดและความกังวลที่ต้องเผชิญในชีวิตในแต่ละวัน พี่น้องครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่วุ่นวายได้รับการบรรเทาลงและแทนที่ด้วยความสงบและความโล่งใจในทันตาเพราะว่าพระเจ้าบอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่แสนดีพระองค์ให้ความสำคัญกับเราครับและพระองค์ทรงรักเราในฐานะที่เราเป็นลูกแกะของพระองค์พร้อมทั้งเตรียมนะครับปูทางจัดสรรหาสิ่งที่จำเป็นที่พักพิงและความสบายใจให้กับเรา หากวันนี้เรากำลังมองหาหนทางสู่ความสงบสุข ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะฟื้นฟูใจของเราจากความเหนื่อยล้าให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะเป็นกำลังให้กับเราในเวลานี้ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะฟื้นฟูจิตวิญญาณที่อ่อนแรงของเราด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่สามให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะประทานกำลังใจให้กับเราในการที่จะก้าวต่อไป ในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อสามสิบเอ็ด ได้บอกกับเราทั้งหลายไปว่าแต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกของนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ยเขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย พี่น้องครับแม้ว่าเราไม่เข้าใจว่าทำไมทั้งโลกจะต้องทุกข์ทรมาน กับเชื้อไวรัสโควิดที่เกิดขึ้นหรือบางครั้งเราไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตของเราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆที่เต็มไปด้วยปัญหามากมาย แต่ในวันนี้อยากจะหนุนใจให้กับเราทั้งหลายที่เราจะหวังใจในพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยเยียวยา และเป็นผู้ช่วยจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นพระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้กับผู้ที่รักพระองค์อย่างแน่นอน พี่น้องครับ พระองค์ทรงมีวิธีการอย่างไรในวันนี้เราอาจจะยังไม่รู้ แต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราทั้งหลายจะต้องวางใจและเชื่อในพระองค์ผู้ทรงแสนดีและมีพระเมตตาที่พระองค์จะทรงรื้อฟื้นคืนดีและฟื้นกำลังกายกำลังใจให้กับเราทั้งหลายที่จะก้าวเผชิญสิ่งต่างๆที่อยู่ตรงหน้าไปได้ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดประทานกำลังกายกำลังใจให้กับเราที่จะสามารถฝ่าฟันวิกฤตปัญหาในชีวิตของเราทั้งหลายไปได้เพื่อที่เราทั้งหลายจะก้าวต่อไปโดยมีพระเจ้าทรงเป็นผู้นำทางให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันนะครับ และสุดท้ายนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับว่าพระเจ้าทรงรับรู้ว่าการเผชิญกับปัญหาต่างๆที่เรากำลังเผชิญนั้นมันแย่เพียงใด และพระองค์ต้องการที่จะชูใจของเราเสริมกำลังเราให้เราที่จะไว้วางใจในพระองค์เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้พักในอ้อมกอดจากความรักของพระเจ้าพระองค์ต้องการที่จะฟื้นฟูพลังของเราด้วยความรักเมตตาของพระองค์พระเจ้าจะทรงจัดการกับปัญหาในโลกนี้ตามเวลาของพระองค์อย่างแน่นอน เพียงแค่วันนี้ครับให้เรามาตั้งใจฟังเสียงของพระองค์ด้วยกันและแสวงหาที่พักพิงจากพระเจ้าของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับความรักพระเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลาย ในวันที่เราทั้งหลายรู้สึกอ่อนระหวยโรยใจ วันที่เรารู้สึกอ่อนแรงและเหน็ดเหนื่อย ขอพระเจ้าทรงโปรด ให้เราทั้งหลายที่จะไว้วางใจพระองค์ที่เราจะสามารถพักจากความเหน็ดเหนื่อยที่เราทั้งหลายกำลังเผชิญ และนำภาระหนัก มาไว้ที่พระบาทของพระองค์ ที่พระองค์จะทรงช่วยเราให้สามารถที่จะหยุดพักไว้วางใจและเชื่อมั่นในพระองค์และพักพิงในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณที่อ่อนแรงของเราทั้งหลายที่เราจะรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีพระองค์จะจัดสรรจัดเตรียมในสิ่งที่เราทั้งหลาย จำเป็นทุกอย่างในวันเวลาอันเหมาะสมเพราะพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายเพราะเราเป็นเหมือนลูกแกะของพระองค์พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะจัดเตรียมจะปูทางจะจัดสรรจัดหาที่พักพิงในความทุกข์ยากให้กับเราทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าขอโปรดประทานกำลังแรงกายแรงใจให้เราทั้งหลายที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไม่อ่อนระอาใจ ในวันที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเปลี้ยขอพระเจ้าทรงเพิ่มกำลังขึ้นใหม่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนกับนกอินทรี ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้พระองค์ทรงรู้พระองค์ทรงเข้าใจและพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ ขอพระเจ้าอวยพระพรที่เราทั้งหลายจะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกัน และให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในอ้อมกอดพระหัตถ์ของพระองค์เสมอไปเป็นนิจอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและขอพระเจ้าเสริมกำลังเราทั้งหลายจากหัวใจที่รู้สึกอ่อนแรงอ่อนเปลี้ยให้เราได้รับการเติมเต็มเติมไฟจากพระเจ้าใหม่ในทุกๆวันขอพระเจ้าอวยพรครับ